ก็สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดต่อของคลิป อ่าเมื่อวานตอนเช้าใช่ไหมอ่าคลิปที่นาคอ่าขึ้นขึ้น ขึ้นหัวข้อนะคะก็คือพูดคุยหลังหวยออกนะคะก็คือของวันที่สิบหกที่ที่ผ่านมานะคะพ่อพ่อแม่แม่อ่ะ แล้วนะคะ คือวันนั้นมันเป็น คือที่นาคโหลดอ่ะนาคโหลดคลิปตั้งแต่ตอนเย็นของวันที่สิบหกนะคะคลิปโหลดเสร็จ ตอนเช้าของวันที่สิบเจ็ด อืมนะคะก็คือเช้าของวันที่สิบเจ็ดอ่ะพ่อพ่อแม่ถึงจะได้ดูคลิปนี้ได้เพราะว่า คือนาคทำคลิปยาวแล้วทีเนี้ยเวลาโหลดมันโหลดช้านะคะนาคโหลดตั้งแต่ เย็นเย็นของวันที่สิบหกนะมาเสร็จมาเสร็จก็คือ อ่าเช้าของวันที่สิบเจ็ดนะคะเนาะแล้วในคลิป คลิปอ่าตอนเช้านะคะคือของวันที่สิบเจ็ดอ่ะ แต่ แต่ในคลิปน่ะมันมันขึ้นว่าสิบหกนะเพราะว่านาคโหลดตั้งแต่วันที่สิบหกไงแต่อันเนี้ยนาคไม่ไม่เปลี่ยนวันที่นะคะเพราะว่ามันมาเสร็จตอนเช้าของวันที่สิบเจ็ดนะคะเนาะแล้วใครนะคะที่ได้เข้าไปดูในคลิปนั้นนะคะเนาะ เข้าไปดูในคลิปที่ที่นาคพูดอ่ะเออ แล้วในคลิปนะคะเนาะนาคก็พูดเป็นเป็นตัวเลขนะคะเนาะเป็นตัวเลขนะคะพ่อพ่อแม่ เพราะว่า คือวันนี้เป็นวันที่สิบแปดแต่เมื่อวานเมื่อวานคือวันที่สิบเจ็ดก็คือเป็นวันพุธก็คือหวยลาวออกนะคะพ่อพ่อแม่หวยลาวออกนะ ของเมื่อวานเดี๋ยวนะเมื่อวานวันที่ เมื่อวานวันที่สิบเจ็ดแหละเพราะว่าวันนี้วันนี้คือวันที่สิบแปดนะคะ ช่วงเวลาช่วงเวลาของคลิปนะคะก็คือจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะคะแล้วหน้าก็พูด อ่าพูดว่า อ่าน้องน้องพี่จุกนะคะเนาะถ้าถ้านาคไม่ว่างก็คือน้องน้องพี่จุกอ่ะเออเวลาเขาจะให้ตัวเลขอ่ะคืออันนี้พูดถึงเรื่องสมัยก่อนเนาะ แล้วเขาจะต้องกินแบรนด์อ่ะนาคซื้อแบรนด์ให้เขาอ่ะเป็นแบรนด์รังนกนะพ่อพ่อแม่ คือวันหนึ่งอ่ะเขาจะกินวันละสิบกว่าขวดอืมขวดหนึ่งก็ตกขวดที่ร้อยห้าสิบอืม แล้วเมื่อวานพ่อพ่อแม่ดูเมื่อวานหวยลาวออกอะไรคะอืมอ่ะอันนี้นะอันนี้น่าจะ บอกพ่อพ่อแม่ว่าคือตัวเลขอ่ะไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องมานั่งคิดไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคำนวณ คนที่ฟังถึงจะได้อืมนี่มันเป็นแบบนี้นะแต่คลิปนั้นน่ะคือมันยาวนะคะมันมันมันยาวนะคะเนาะ แล้วช่วงเวลาช่วงช่วงเวลาที่ที่ที่พูดนะก็ช่วงอ่า สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะคะพ่อพ่อแม่พ่อแม่ไปไปดูคลิปเนาะไปดูคลิปนะคะไปดูคลิปอืมนะคะ แล้วก็คือในคลิปนั้นน่ะนาก็พูดเรื่องอ่าโพสต์เนาะ โพสต์สุดท้ายนะคะพ่อพ่อแม่แล้วก็ไปดูที่โพสต์นะโพสต์ติดไว้ว่าไงโพสต์นะคะมันจะมี มันจะมีขวดนมที่นาคบอกว่านาคเข้าไปโลตัสแหละแต่ไม่รู้จะไปซื้ออะไรมันมีขวดนมที่มันติดราคาป้ายเหลืองนะคะเนี่ยป้ายเหลือง อันนี้คือป้ายเหลือง แล้วก็แคปชั่นนะที่หน้าแคปชั่นนะก็จะมีกล่องกล่องขนมปังยี่สิบบาทแล้วก็จะมีนมขวดเล็กอันเนี้ย อันนี้ห้าบาทอันนี้คือขวดเล็กนมขวดเล็กนะ เห็นไหม พ่อพ่อแม่ว่า ถ้าเราเอามารวมกันมันจะมีไหมมันจะมีไหมอ่ามีไหมมีห้าศูนย์ไหมศูนย์ห้าไหมมีอ่าแล้วก็ในคลิปนั้นนะคะนาคพูดเริ่มแรกคลิปเลยว่าตีห้าตีห้าหรือประมาณตีสี่กว่าๆเนาะที่นาคโดนอ่าโดนโดนมีดมีดเฉือน อ่าถึงกระดูกนะคะเนาะนาคต้องไปเย็บอ่ะอืม แล้วก็ช่วงเวลา สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นนะคะในคลิปนั้นนะเวลานะคะ เนี่ยเห็นไหม ช่วงเวลาคลิปเห็นไหมนาคพูดบอกว่าแบน แบนนะคะขวดหนึ่งร้อยห้าสิบที่นาคซื้อให้ให้น้องพี่จุกกินอ่ะวันหนึ่งอ่ะวันละสิบกว่าขวดอืมพ่อพ่อแม่คิดไปดู แบรนด์รังนกนะแบรนด์รังนกขวดใหญ่นะพ่อพ่อแม่ที่มันเป็นแก้วอ่ะเออแต่มันเป็นแบรนด์รังนกนะวันหนึ่งสิบกว่าขวด ก็อาตีไปง่ายสักสิบขวดนะวันหนึ่งเท่าไหร่อ่ะพ่อพ่อแม่วันหนึ่งร่วมเกือบสองพันอ่ะนาคซื้อซื้อให้กุมารก็กินอ่ะอืม คือแต่ก่อนนะตัวเลขอ่ะนาคอยากจะบอกว่าพ่อแม่ว่า คือมันไม่ได้ยากเหมือนที่คิดนะแต่ตัวเลขแบบเนี้ยคือเราจะเอามามาเขียนให้ใครหรือหรือมาแบบอ่ะโป๊ะเทะเอ่ยฟันเลยล้านเปอร์เซ็นต์เท่านี้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ออกหรอกค่ะพ่อพ่อแม่แต่ถ้าให้เราพูดแบบเนี้ยคือยังไงก็ต้องมาอืม อันนี้คือคือกล้าการันตีให้เลยเพราะว่าเราเราสังเกตมาหลายรอบแล้วนะคะอืม เพราะฉะนั้นนะคะพ่อพ่อแม่ที่อยากได้พ่อพ่อแม่ก็ฟังเอานะคะอืมแต่เราก็ไม่อะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าพ่อพ่อแม่ตัวเลขแบบนี้นะคะมัน คือมัน พ่อพ่อแม่เข้าใจไหมว่ามันจับต้องไม่ได้เออ อะไรที่มันอยู่ในอากาศน่ะแล้วพ่อพ่อแม่จะเอามาเป็นแบบว่าให้มันเป็น ให้มันเป็นแบบเนื้อเป็นน้ำเป็นแบบของที่มันจับต้องได้อะเราจะต้องทำยังไงอะเออมันจะต้องแบบมีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะมันถึงจะเอาแบบคว้าเลขตัวเนี้ยขึ้นมาได้นี่แหละเออเนี่ยกำให้อยู่แบบเนี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมอืมถึงเราจะพูดให้ตายยังไงก็มันก็แบบนี้แหละเออมันมัน คือมันแบบ คือน่าจะอธิบายไงเออแล้วแต่ว่าใครจะเข้าใจนะ <laughs> แต่ก็ดีใจนะพ่อพ่อแม่ที่ได้นะ อย่างติ้งหนองติ้งหนองมาบอกอยู่นะพ่อพ่อแม่ที่อยู่ในโปรเดือนนะคะที่เข้ามาฟังเนาะที่นาคบอกว่า คือจริงๆตัวเลขอ่ะมันไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องไปคิดคำนวณหรืออะไรมันสักอย่างอ่ะอืม แต่คือคือเราจะพูดไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมเออ แต่จะมีคนฟังหรือไม่มีคนฟังอันนั้นก็แล้วแต่เจ้าใครมีบุญวาสนาต่อกันมันก็คือได้เออแต่ส่วนตัวนาคก็ยังได้ย้อน ย้อนกลับมาฟังคลิปนะเออไม่ใช่ว่าเราจะรู้เรื่องทุกอย่างนะคะอ่าพอนาคพูดเสร็จอะไรเสร็จอ่าเราก็ต้องย้อนมาฟังว่าเออเขาพูดอะไรแบบไหนยังไงเมื่อวานนาคก็ยังได้เลยนะคะเนี่ยตัวเลขตัวเนี้ยอืมเห็นไหม นาคก็ยังไปฟังคลิปของวันที่วันที่เช้าเช้าของวันที่สิบเจ็ดอ่ะที่เขาโหลดโหลดเสร็จอ่ะเห็นไหม เขาพูดแบบไหนเออเราก็ยังฟังเลยเราก็ยังได้เลยอันนี้คือไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปคำนวณไม่ต้องไปอะไรมันหรอกอ่ะพ่อพ่อแม่มาดูโปรทีนี้ พ่อพ่อแม่ที่ถามมาเมื่อวาน <laughs> ไม่มีไม่มีเวลาที่จะมาพูดเรื่องนี้เลยนะ <laughs> อ่ะพ่อพ่อแม่ พ่อพ่อแม่ที่จะเอาโปรโปรเดือนอ่าเดือนนี้เดือนกันยานะคะพ่อพ่อแม่เดือนกันยานะแต่พ่อพ่อแม่อ่าเข้ามาเมื่อเช้านี้อ่ะอ่าเข้ามาเมื่อวานก็มีเมื่อเช้านี้ก็มีเข้ามาเมื่อวานเมื่อวานพ่อพ่อแม่ก็ได้โปรค่าโปรคืนแล้วนะคะอ่าหวยลาวออกอะไรหวยลาวออกอันนี้นะคะพ่อพ่อแม่อ่า เมื่อวานสูตรเมื่อวานสูตรก็ ก็มีอยู่แค่นี้นะคะพ่อพ่อแม่อืมนั่นแหละไม่มีอะไรมากเยอะแยะมากมายตัวเลขมันก็คือตัวเลขนะคะพ่อพ่อแม่แต่เราก็ไม่การันตีนะคะว่าเลขมันจะออกอะไรแต่เราก็พาไปได้เออนั่นแหละพ่อพ่อแม่ที่ได้ค่าโปรคืนแล้วก็โอเคนะคะ คือพ่อพ่อแม่โอเคหน้าก็คือโอเคนะคะเพราะว่าวันนี้คือมันเป็นกลางเดือนแล้วไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมพอพ่อพ่อพ่อแม่เข้ามากลางเดือนเนี้ยพอถึงพอถึงสิ้นเดือนเนี้ยหน้าก็ตัดเลยมันก็เป็นของอีกเดือนใหม่พ่อพ่อแม่รับได้หน้าก็คือก็โอเคไงเนี่ยเห็นไหมเป็นไงอ่ะได้ค่าโปรคืนแล้วก็โอเคที่เหลือหน้าก็ทำงานส่งพ่อพ่อแม่เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างนะคะที่นาคพูดไว้ก็คืออยู่ที่ใบขาวนะคะพ่อพ่อแม่หลักที่นาคให้พ่อพ่อแม่ไปพ่อพ่อแม่สามารถไขว้กันเลยเลยอืม หน้าหลังพ่อพ่อแม่เอามาไขว้กันพอไขว้กันเสร็จพ่อพ่อแม่เอามาเข้าชุดวินเลยเออเห็นไหม เมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้นาคก็ตอบพ่อพ่อแม่ไปไปหลายท่านนะที่บอกว่าเอายอดยอดคืออะไรเรา นาคก็บอกว่าคือนาคเอาหน้าเอาหลังนะคะแล้วนาคก็บอกว่านาคก็พิมพ์ว่าหน้านะคะคือตัวเลขแบบนี้คือหน้าไขว้กันนะคะว่าพ่อแม่หน้าไขว้กันเสร็จนะคะหน้าก็คัดเด่นออกมาแค่นั้นแหละพ่อพ่อแม่เออตอนนี้คือเราเราต้องใช้ในในระบบอ่าตัวเลขล็อกหน้าไอ้เลขหน้าเลขหลัง เพราะว่าคือของเขามันเดินอยู่ตลอดไงเออหน้าก็เลยเอาแบบเนี้ยคือมันมันมันน่าจะให้พ่อพ่อแม่ได้คะแนนมากกว่าอย่างเงี้ย มันก็โอเคเห็นไหมมันก็มาของมันตลอดเห็นไหมอืมทีเนี้ยนาคเอาเป็นแบบนี้นะพ่อพ่อแม่ คือเราเอาเลขหน้าเลขหลังนะคะอ่ามาไขว้กันเลย คือเลขหน้าเลขหลังแล้วก็เอาวินนะมาไขว้กัน แล้วก็คัดเด่นออกมาตามสเต็ปของเรา อืม เอาแบบนี้ง่ายๆนะคะพ่อพ่อแม่แต่ได้คะแนน อ่า สไตล์สายรูดนะคะ อ่า พ่อพ่อแม่หน้า หน้าก็ดีหลังก็ดี ใครชอบแบบไหนคือรูดไป จัดไป ตามสเต็ปของเรานะคะ แล้วพ่อพ่อแม่ที่มาใหม่ก็โอเคกับสิ่งที่ที่พูดกันเนาะ ก็คือโอเคนะคะ หน้าก็จัดแจง อ่าทำตัวเลขนะคะ ส่งให้พ่อพ่อแม่ก็คือใบนี้นะคะ อ่า ซ้ายนะคะพ่อพ่อแม่จะเป็นหุ้นนะ ขวาคือจะเป็นนอยเป็นลาวเป็นดาวนะคะ คือถ้าเป็นเป็นเสาร์อาทิตย์อะฝั่งทางหุ้นมันก็จะมีแต่หุ้น วี นะพ่อพ่อแม่ แต่ฝั่งทางขวานะคะ คือมันก็จะเต็มระบบทั้งหมดนะคะพ่อพ่อแม่ให้ยืนยันแล้วก็นอนยันที่ใบขาวใบนี้นะคะ ตัวเลขมันจะเด่นมันจะดังอะไรมาก็ช่างนะคะพ่อพ่อแม่คือพ่อพ่อแม่ยืน ยืนที่ใบนี้ ยืนยืนที่ใบนี้เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะคะพ่อพ่อแม่ยังไงพ่อพ่อแม่ก็ได้คะแนนนะคะ ของรัฐบาลไทยงวดต่อไปหลักเลขเปลี่ยนแล้วนะคะ หลักเลขเปลี่ยนนะคะพ่อพ่อแม่ของรัฐบาลไทยหลักเลขเปลี่ยนนะคะ อืม ของรัฐบาลไทยหลักเลขเปลี่ยนนะ แล้วก็หวยลาวหวยลาวก็หลักเลขเปลี่ยนเหมือนกันนะหวยลาวหลักเลขเปลี่ยนแล้วนะ อ่าหวยลาวนี้หลักเลขเปลี่ยนแล้วนะคะพ่อพ่อแม่ เนี่ยคือคือมันมันต้องมันต้องโจทย์โจทย์มันให้ได้อะพ่อพ่อแม่คือ เขาเรียกว่าอะไรน่าน่าเข้าใจนะคะพ่อพ่อแม่คือทุกคนล้วนแล้วแต่คือ คืออยากจะถูกหวยอยากจะถูกตัวเลขอะแต่ถ้าพ่อพ่อแม่จะเอาตามสเต็ปใบขาวพ่อพ่อแม่ตรงนี้แต่ถ้าพ่อแม่จะวัดดวงวัดใจหรือ หรืออ่าฟังในสิ่งที่นาคพูดนะพ่อพ่อแม่ก็มาที่หน้าช่องเห็นไหม อ่านาคบอกว่านาคอ่ะ อ่าถ้าสมมุติว่าในในคลิปนั้นเนาะที่นาคบอกว่าถ้านาคอ่าไม่ว่างหรือนาคป่วยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอ่ะแล้วก็จะมีน้องพี่จุกนะคะที่ที่เขาจะให้ตัวเลขคือสมัยแต่ก่อนเนาะอันนี้คือเราพูดสมัยแต่ก่อนคือเราเราไม่ได้มาทำตัวเลขแบบสูตรนะพ่อพ่อแม่คือเขียนให้เลยอืมเขียนให้เลยแต่ทีนี้ก็มีพระธุดงค์เนาะท่านมาท่านมามาเดินผ่านหน้าบ้านเราท่านก็บอกว่า จะเอาบุญเก่าของเรามาเปิดเยอะอย่างนี้ไม่ได้นะคะคือนาคก็เลย หยุดตอนนั้นก็คือไม่ไม่อะไร ก็คือหยุดเลยนะคะพ่อพ่อแม่คือไม่อะไรเลย <laughs> และทีนี้คือเนี่ยก็มาทำทำช่องนี่แหละเราก็เออ เราก็เออแปลกว่ะเวลาพูดมันก็มาแบบเนี้ยพ่อพ่อแม่จะให้ว่ายังไงอ่ะแต่ถ้าจะให้เราเขียนให้อ่ะมันมันเขียนให้ไม่ได้นะคะพ่อพ่อแม่แล้วถ้าจะให้บอกว่าเออตัวเลขมันจะมาตอนไหนคือนั้นก็บอกไม่ได้เหมือนกันแล้วแต่ว่าใครจะฟังได้หรือใครฟังไม่ได้ แต่หัวตั้งกับหัวจุกได้อยู่นะเมื่อวานเนี่ยหวยลาวน่ะศูนย์ห้าน่ะอืม เพราะว่าเลขตัวเนี้ยคือเราเรามักตั้งแต่ตอนที่เราโพสต์เรื่องนมแล้วนะคะ แล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องแบรนด์แบรนด์นมของพี่จุกอะ เออแบรนด์แบรนด์ที่ว่าเราซื้อให้เขากินอะ อ่าแบรนด์ลังนกนะ ประมาณขวดหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบวันหนึ่งเขาจะกินอยู่สิบกว่าขวด อืมวันหนึ่งก็พันกว่าบาท เนี่ยค่าแบรนด์ของเขานะ <laughs> แล้วพอพ่อแม่ดูว่าคนที่เขาถูกเลขเขาจะถูกเยอะ เยอะขนาดไหนมากขนาดไหนเขาถึงให้พี่จุกกินแบรนด์วันละ วันละพันกว่าบาทอ่ะวันละพันกว่าถึงสองพันอ่ะเออแต่เขาก็คือเขากินนะ กินแบบโหกินแบบ คือคือ คือสุดท้ายท้ายสุดมีมีทิ้งทวนด้วยนะมีทิ้งทวนก่อนที่จะหยุดอ่ะก่อนที่จะหยุดเอ่อพูดเรื่องตัวเลขกันเนาะตอนนั้นเนาะ ที่พระธุดงค์ท่านท่านมาเดินมาบอกกันแหละท่านจะไปธุดงค์ธุดงค์ที่จันทบุรีแล้วท่านก็เลยธุดงค์ผ่านหน้าบ้านแล้วทีเนี้ยคือคือท่านก็เลยหยุดทีเนี้ยเราก็เลยอ่ะไปเอาของอะไรมาใส่บาตรเนาะท่านก็เลยบอกว่าถ้าหยุดได้คือให้หยุดอืมเราก็เลยหยุด คือตอนนั้นโอ้ยสมัยนั้นนะพ่อพ่อแม่ คือสมัยแต่ก่อนเนาะคือหน้าก็ไปตลาดนัดเนาะ <laughs> เดี๋ยวพูดหน่อย คือคือตอนนั้นน่ะไปตลาดนัดอ่ะแล้วทีเนี้ยคือวันไหนนะถ้าตัวเลขออกนะโอ้ย ต้นไหน ต้นตะเคียนน่ะต้นตะเคียนที่บ้านนาคอะโอ้ยจะควันธูปจะควันอะไรเต็มไปหมดมีแต่คนมาขอตัวเลขนะคะพ่อพ่อแม่แต่ตอนนี้คือนาคไม่ไม่ให้เข้าแล้วนะ เพราะว่าคือเราเราว่ามันวุ่นวายนะคะเราก็ ทำรั้วเลยคิดรอบขอบชิดก็คือ ไอ้นี่เลยไม่ไม่ไม่ให้ใครเข้าไปเลยนะคะพ่อพ่อแม่คือก็นั่นแหละ ก็หยุด แล้วก็ได้มาทำช่องนี่แหละเราก็พูดเป็นบางครั้ง แต่คือตัวเลขแบบนี้คือเราจะไปพูดแบบเยอะแยะมากมายมันไม่ได้หรอกเออเนาะพ่อพ่อแม่ก็หยุดหยุดประมาณนี้แหละอะ แล้วก็ใครฟังได้ก็คือเอาไปใครฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาแบบนี้นะคะพ่อพ่อแม่อะพ่อพ่อแม่อะเดี๋ยวอะพ่อพ่อแม่นะพ่อพ่อแม่ที่จะเอาโปรนะคะอะโปรวันไหนก็รับนะคะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่รับได้นะก็คือรับได้นะคะพ่อพ่อแม่โปรนะอันนี้เบอร์เบอร์ไลน์นะศูนย์หกสองสามเก้าเจ็ดสามแปดสี่สองนะคะพ่อพ่อแม่เออเบอร์ไลน์นาคนะ แล้วก็จะมีโปรโปรเดือนนะคะพ่อพ่อแม่ตอนนี้เอาเป็นโปรเดือนอย่างเดียวนะคะพ่อพ่อแม่เพราะว่า คือเราทำงานคนเดียวนะคะก็คือเดี๋ยวมันจะหลงหน้าหลงหลังนะคะพ่อพ่อแม่พอถึง อ่าสิ้นเดือนมาเราก็ตัดนะคะแล้วก็คือเป็นของเดือนใหม่อย่างนี้นะคะพ่อพ่อแม่เพราะว่ามันมันจะได้ไปในแนวเดียวกันได้นะคะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะก็ให้พ่อพ่อแม่โชคดีนะงวดหน้าก็เอาใหม่นะคะเรื่องตัวเลขคือถ้าเป็นส่วนตัวหน้ากับหัวหัวจุกกับหัวตั้งนี่คือ คือไม่ยอมแพ้นะคะเรื่องตัวเลข <laughs> สไตล์สายรูดไม่เคยผิดหวังนะคะพ่อแม่เพราะฉะนั้นคือ คือคือสเต็ปสเต็ปของเรานะสเต็ปของนาคคือสายรูดไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคืออะไรก็รูดไปเลยอย่างเงี้ยเออพ่อพ่อแม่เออ เนี่ยมันมันก็คือโอเคนะคะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวคลิปมันยาวแล้วมันก็จะโหลดข้ามวันข้ามคืนไปอีกนะคะส่วนใครที่ฟังได้หรือเอาเอาเป็นนะคะเอาได้ก็คือดีใจด้วยแล้วพ่อพ่อแม่ที่ไลน์มาบอกก็คือโอเคนะคะน่ะเป็นยังไง เออ เป็นยังไงล่ะคะแบรนด์พ่อพ่อแม่ดูราคาแบรนด์ซะก่อน เป็นยังไงล่ะคะ <laughs> ไม่ต้องไปคิดมันหรอกค่ะพ่อพ่อแม่แต่เลขแบบนี้มันเขียนให้ใครไม่ได้นะ มันเขียนให้ใครไม่ได้นะถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้อืม